สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Time AJ Podcast ที่ชวนคุณมาเข้าใจโลกการเงินแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง หัวเรื่องหนี้สาธารณะระดับโลกเท่ากับระเบิดเวลาที่ใครก็หนีไม่พ้น โลกกำลังเดินเข้าสู่หนี้ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่ทุกคนต้องจ่าย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ คุณเคยคิดไหมคะ ว่าโลกทั้งใบนี้กำลังเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คำตอบคือ หลายร้อย ล้าน ล้านดอลลาร์ค่ะ ฟังแล้วเวียนหัวเลยใช่ไหมแต่ที่น่าตกใจกว่าคือหนี้พวกนี้ไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศ ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนหน้ากระดาษ แต่มันผูกโยงกับชีวิตของเราทุกคนโดยตรง ลองจินตนาการดูนะคะ เวลารัฐบาลกู้เงินออกมา ไม่ว่าจะเพื่อสร้างถนน สร้างรถไฟ หรือแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นหนี้เหล่านั้นสุดท้ายใครเป็นคนจ่ายคืน ใช่ค่ะ ก็คือเราเราคนธรรมดานี่แหละ ผ่านการเก็บภาษี ผ่านของที่แพงขึ้น ผ่านเงินเฟ้อที่กัดกินค่าแรง นี่แหละค่ะที่ฉันอยากจะชวนคุณคุยในวันนี้หนี้สาธารณะระดับโลก มันคือระเบิดเวลาที่ไม่มีใครหนีไม่พ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ คลื่นแรงสั่นสะเทือนของมันกำลังเคาะประตูบ้านคุณช้าๆแล้ว และสิ่งสำคัญคือ การเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้เรากังวลจนหมดหวัง แต่ทำให้เรารู้ทันและปรับตัวให้ทันเกมที่โลกกำลังเล่นอยู่ หนี้สาธารณะคืออะไร เวลาพูดถึงคำว่าหนี้สาธารณะ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ใกล้ตัวเรามากๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือเรื่องง่าย ๆ ค่ะ รัฐบาลกู้เงินมาใช้จ่าย เท่านั้นเอง แล้วเอาไปใช้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็เอาไปลงทุนสร้างถนน สร้างรถไฟ สนามบิน ระบบไฟฟ้า โรงเรียน โรงพยาบาล หรือแม้แต่เอาไปทำโครงการสวัสดิการให้ประชาชน อย่างเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนเด็ก หรือแม้แต่เงินเยียวยาเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือโรคระบาด ทีนี้คำถามคือ แล้วใครกันล่ะที่ให้รัฐบาลกู้คำตอบก็คือ เจ้าหนี้ซึ่งมีได้หลายกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ ๆ กองทุนบำเหน็จบำนาญ ธนาคารพาณิชย์ ไปจนถึงคนธรรมดาแบบเราๆที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลเก็บไว้เป็นการลงทุน ก็ถือว่าเราเองก็กลายเป็นเจ้าหนี้ของรัฐด้วยเหมือนกัน ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือ สหรัฐอเมริกาหนี้สาธารณะตอนนี้ทะลุเกิน 100%ของ GDP ไปแล้ว นั่นหมายความว่า รายได้ทั้งประเทศต่อปีไม่พอที่จะใช้หนี้ที่มีอยู่ทั้งหมด ต้องกู้เพิ่มอยู่ตลอดเวลา หรืออย่างญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่ามีหนี้สาธารณะสูงที่สุดในโลก ตัวเลขหนี้ทะลุ 200%ของ GDP ไปแล้วด้วยซ้ำ คือกู้มากกว่าที่ประเทศผลิตได้ถึง 2 เท่า ยุโรปเองก็ไม่แพ้กัน หลายประเทศหนี้เกิน GDP ไปแล้วเหมือนกัน เช่น อิตาลี กรีซ ที่เรามักจะได้ยินข่าววิกฤตหนี้อยู่เรื่อยๆ สรุปง่ายๆค่ะหนี้สาธารณะก็คือเงินที่รัฐบาลหยิบยืมจากอนาคตมาใช้ในปัจจุบัน และเจ้าหนี้ก็คือใครก็ตามที่เอาเงินมาปล่อยกู้ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ กองทุนยักษ์ หรือแม้แต่คุณที่ซื้อพันธบัตรเก็บไว้ในพอร์ตการลงทุน ทำไมรัฐบาลต้องก่อหนี้ หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมรัฐบาลถึงก่อหนี้ตลอดเวลา จริง ๆ แล้วระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ มันขับเคลื่อนด้วยหนี้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะ เวลารัฐบาลกู้เงินขึ้นมา เขาไม่ได้เอาไปซ่อนใต้หมอน แต่เอาไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ เช่น ลงทุนสร้างถนน รถไฟ สนามบิน ระบบไฟฟ้า โรงเรียน โรงพยาบาล หรือแม้แต่เงินเยียวยาเวลาเกิดวิกฤต เศรษฐกิจหรือโรคระบาด ทีนี้คำถามคือ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือหนี้มันเหมือนน้ำมันที่ทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจยังหมุนไปได้ ถ้าไม่มีหนี้เลยเศรษฐกิจก็อาจจะชะงักจนคนตกงานมหาศาลก็ได้นะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะหนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเสมอไป ถ้ารู้จักใช้มันให้เกิดประโยชน์ มันช่วยสร้างอนาคต สร้างโอกาสให้ประเทศโตขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนี้พุ่งจนเกินควบคุม มันจะไม่ต่างจากระเบิดเวลาที่นับถอยหลังรอวันประทุ เพราะแทนที่เงินกู้จะสร้างการเติบโต มันกลับกลายเป็นภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไม่รู้จบ เหมือนคนธรรมดาเราๆเลยค่ะ กู้เงินมาลงทุนทำธุรกิจ แล้วธุรกิจเติบโต นี่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ถ้ากู้มาแล้วใช้หมดไปกับของฟุ่มเฟือย ไม่สร้างรายได้ วันหนึ่งก็หนีไม่พ้นต้องจ่ายดอกเบี้ยบานปลาย แล้วคุณลองคิดดูนะ ถ้ารัฐบาลทั่วโลกกำลังกู้เงินจนทะลุเพดาน จะเกิดอะไรขึ้นกับประชาชนอย่างเราๆ ใครได้ประโยชน์จากหนี้สาธารณะ เดี๋ยวก่อนนะหนี้สาธารณะนี่มันน่ากลัวอย่างเดียวจริงเหรอ ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะอย่าลืมว่าหนี้ของใครบางคน เท่ากับสินทรัพย์ของอีกคนหนึ่ง ลองคิดง่ายๆ เวลารัฐบาลออกพันธบัตรใครเป็นคนซื้อ ก็มีทั้งนักลงทุนรายใหญ่ กองทุนบำนาญข้ามชาติ ธนาคารกลาง รวมไปถึงประชาชนบางส่วนที่มีเงินออม แล้วเลือกเอาไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล ทีนี้เงินที่รัฐบาลกู้ เขาต้องจ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับผู้ถือพันธบัตร ดอกเบี้ยพวกนี้ล่ะค่ะ คือรายได้มหาศาลที่ไหลเข้ากระเป๋าของคนอีกกลุ่มหนึ่ง พูดให้เห็นภาพก็คือหนี้สาธารณะมันทำหน้าที่เหมือนการโยกทรัพยากรจากคนส่วนใหญ่ ไปสู่มือของคนที่มีเงินพอที่จะซื้อพันธบัตร หรือมีอำนาจในการลงทุนขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนสถาบัน กองทุนบำนาญข้ามชาติ หรือธนาคารกลางหนี้รัฐบาลไม่ใช่ระเบิดเวลา แต่มันคือทองคำที่สร้างดอกผลให้เขาไปเรื่อยๆ ในขณะที่ประชาชนทั่วไป ต้องทำงานหาเงินจ่ายภาษี เพื่อให้รัฐบาลเอาเงินก้อนนั้นมาจ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับเจ้าหนี้ เห็นความต่างไหมคะสำหรับบางคนหนี้สาธารณะเท่ากับสินทรัพย์ปลอดภัย แต่สำหรับคนส่วนใหญ่หนี้สาธารณะเท่ากับภาระที่ต้องรับผิดชอบโดยไม่เต็มใจ แล้วแบบนี้คุณคิดว่าคนธรรมดาจะได้อะไร จากหนี้ก้อนมหึมานี้บ้างคะ
ระเบิดเวลาที่กำลังเดินอยู่ ตอนนี้ทั้งโลกกำลังมีระเบิดเวลาเดินอยู่ข้างตัวเรา โดยที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้หนี้สาธารณะทั่วโลกพุ่งสูงเกิน 300 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ใช่ค่ะ ตัวเลขที่ฟังดูบ้าๆ แต่จริง และนี่คือระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยทีเดียว ทีนี้พอประเทศใหญ่ ๆ อย่างสหรัฐ ญี่ปุ่น หรือยุโรป แบกหนี้มหาศาล สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือพิมพ์เงินเพิ่ม เพื่อเอามาหมุนจ่ายหนี้และกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร ใช่เลยค่ะ เงินเฟ้อพุ่ง ของกินของใช้น้ำมัน ค่าเช่า ทุกอย่างขึ้นราคาไปหมด เพราะค่าเงินด้อยค่าลงทุกวัน และเรื่องมันยังไม่จบค่ะ พอเงินเฟ้อสูง ธนาคารกลางก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย เพื่อกดเงินเฟ้อ แต่การขึ้นดอกเบี้ยนี่แหละทำให้รัฐบาลเองเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก เพราะหนี้ที่กู้มามันต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพนะคะ รัฐบาลที่มีหนี้เป็นภูเขา พอเจอดอกเบี้ยแพงๆ ก็ต้องหั่นงบประมาณมาในหลายๆ ด้านมาจ่ายดอกเบี้ยแทน งบสร้างโรงพยาบาลลด งบการศึกษาโดนตัด สวัสดิการประชาชนก็ถูกบีบไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือหนี้ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องของรัฐบาล กลายเป็นภาระที่ตกลงมาถึงไหล่ประชาชนอย่างเราๆในที่สุด นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า ระเบิดเวลา มันยังไม่ระเบิดตอนนี้ แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไป มันกำลังนับถอยหลังอยู่ ผลกระทบกับคนธรรมดา ทีนี้หลายคนอาจคิดว่า โอ๊ยหนี้สาธารณะมันเป็นเรื่องของรัฐบาล ไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอก แต่จริงๆ แล้วมันกระแทกเข้ามาในชีวิตเราแบบตรงๆ เลยค่ะ ผลแรกเลยคือ ภาษีต้องเพิ่ม ทำไมต้องเพิ่ม ก็เพราะรัฐบาลต้องหาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยหนี้ไงคะ สุดท้ายแล้วใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายแทน ก็พวกเรานี่แหละที่ต้องเสียภาษีเพิ่ม ทั้งภาษีรายได้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีทางอ้อมที่แฝงอยู่ในสินค้าทุกชิ้น ผลที่ 2 เงินเฟ้อกัดกินค่าแรง แม้เงินเดือนเราจะขึ้นปีละนิด แต่ราคาของรอบตัวมันวิ่งเร็วกว่าค่าแรงหลายเท่า วันนี้เงิน 1,000 อาจซื้อของได้ไม่ถึงครึ่งของเมื่อ 10 ปีก่อน นี่คือการโดนหักกำลังซื้อตรงๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ผลที่ 3 ความผันผวนของการลงทุน เวลาเศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือนเพราะหนี้สาธารณะ ตลาดหุ้นก็ตก ทองคำก็ดีด คริปโตเหวี่ยง นักลงทุนเหมือนโดนโยนเข้าเครื่องซักผ้า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกำไรหรือขาดทุน เพราะทุกการตัดสินใจของรัฐบาลเรื่องหนี้มันสะเทือนไปถึงตลาดการเงินทั่วโลก สรุปสั้นๆเลยค่ะ ต่อให้คุณไม่สนใจการเมือง ไม่ตามข่าวเศรษฐกิจหนี้สาธารณะก็ยังเดินเข้ามาเคาะประตูบ้านคุณอยู่ดี เพราะมันแทรกซึมเข้ามาในทุกมื้อข้าว ทุกบิลค่าไฟ และทุกการลงทุนที่คุณถืออยู่ จะมีใครรอดจากระเบิดเวลานี้ไหม คำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้ แล้วตกลงจะมีใครรอดจากระเบิดเวลาหนี้สาธารณะนี้ไหม คำตอบก็คือ ไม่มีประเทศไหนรอดจริง ๆ หรอกค่ะ เพราะโลกยุคนี้มันเชื่อมกันหมด เศรษฐกิจไม่ได้อยู่แค่ในกรอบประเทศเดียว ถ้าสหรัฐสะดุด หรือยุโรปจะวิกฤต สะเทือนมาที ทั้งโลกก็โดนลูกโซ่ไปตามกันหมด ลองคิดง่าย ๆนะคะ ดอลลาร์สหรัฐคือเงินกลางโลก ถ้าวันหนึ่งอเมริกามีปัญหาหนี้หนักจริง ๆ ตลาดการเงินโลกก็สั่นสะเทือนทันที ทุกประเทศที่พึ่งพาการค้าการลงทุนก็โดนลากไปหมด แต่ฟังดีๆ ตรงนี้ค่ะ ถึงไม่มีใครหนีจากแรงสั่นสะเทือนนี้ได้ แต่ก็มีบางคนที่รับแรงกระแทกได้ดีกว่าคนอื่น และคนนั้นก็คือ คนที่มีทรัพย์สิน เพราะเวลามีเงินเฟ้อขึ้น มูลค่าของเงินสดจะหายไป แต่ทรัพย์สินกลับถูกดันขึ้นไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน หุ้น ทอง หรือธุรกิจ เงินเฟ้อกลับกลายเป็นแรงช่วยเพิ่มราคาทรัพย์สินเหล่านี้ พูดอีกแบบก็คือ คนที่ไม่มีอะไรเลย เงินเฟ้อจะทำให้จนลงเรื่อยๆ แต่คนที่มีทรัพย์อยู่ในมือ ถึงจะเจ็บบ้างก็ยังยืนอยู่ได้ และบางครั้งยังโตสวนทางได้ด้วยซ้ำ นี่แหละค่ะ คือเส้นแบ่งที่โหดร้ายระหว่าง คนที่พร้อมกับคนที่ไม่มีอะไรเลย ในวันที่ระเบิดเวลานี้เริ่มทำงานจริง ๆ สุดท้ายนี้หนี้สาธารณะระดับโลก มันคือระเบิดเวลาที่ไม่มีใครหนีได้พ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน ทำงานอะไร หรือมีรายได้เท่าไหร่ คุณก็อยู่บนเรือลำเดียวกันหมด คำถามคือ คุณอยากอยู่ในฝั่งไหน จะเป็นเหยื่อที่ปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินค่าแรง กินเงินเก็บไปเรื่อยๆ หรือจะเลือกเป็นผู้ถือทรัพย์สินที่อยู่เหนือหนี้ อยู่เหนือเกม และให้เงินทำงานแทน เพราะความจริงก็คือหนี้ของรัฐบาลไม่เคยเป็นเรื่องของรัฐบาลอยู่แล้ว ทุกบาททุกสตางค์ที่เขากู้มา วันหนึ่งมันจะโยงกลับเข้ามาในกระเป๋าของคุณผ่านภาษี ผ่านค่าครองชีพ ผ่านเงินเฟ้อทั้งนั้น ดังนั้นอย่าปล่อยให้อนาคตคุณถูกกำหนดโดยระบบเพียงฝ่ายเดียว สรุปทรัพย์สินทีละน้อยตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทอง หรือธุรกิจเล็กๆ เพราะนั่นแหละคือเกราะป้องกันเวลาระเบิดลูกนี้มันเริ่มทำงานจริงๆ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Time AJ เอาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อย คุณคิดว่าระเบิดเวลาหนี้โลกจะระเบิดที่ประเทศไหนก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้ากับเรื่องราวทางการเงินที่จะทำให้คุณมองโลกต่างออกไป แต่เข้าใจเกมมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ